อืม อืม
เหนื่อยแล้ว ใช่
ไปเราไปกินขนมกันดีกว่า
เอาดิ เอาดิไป
ไปแล้วไปแล้วไปแล้วหิวด้วย
การเหนื่อยแบบเนี้ย
<laughs> เสร็จละ เฮ้ย เอ้า ผิดคนสวยแล้วเราหนีดีกว่า
คุณป้าครับเป็นอะไรครับ
แม่เป็นไรครับ คุณป้าครับเป็นไรครับ
วันนี้พ่อให้เงินมาซื้อขนมตั้ง100 บาท ซื้ออะไรกินดีนะ
เดี๋ยวเจ้าหนู
ฮะลุงหัวหยอง
ไอตัวเล็กวันนี้พกเงินมาเยอะนี่เอาไปแบ่งกันใช้
ไม่ครับผมไม่ให้ผมไม่ให้
เอามา เออ
หยุดนะ
เอาตังค์มา อะไรอะอะไรอะเฮ้ย เฮ้ย
ถ่ายเงินเด็กเหรอลุง
เฮ้ย
จัดการเลยไหมเพื่อน
เฮ้ยเฮ้ย
ฮะนิสัยไม่ดีต้องโดนอย่างนี้
ใช่
นี่แน่นี่แน่ เรียบร้อยแล้ว
ไป
ไปไปไป
ไป ถ่ายเงินคนอื่นนี่
เจ้าเด็กตัวแสบ แขนนี้ต้องชำระ เจ้าเด็กพวกนี้เล่นตรงนี้นี่เอง <laughs> เราต้องแกล้งให้พวกมัน <laughs> ด้วย อันนี้ <laughs> รับรองเสร็จแน่ <laughs>
เหนื่อยแล้ว ใช่
ไปเราไปกินขนมกันดีกว่า
เอาดิ เอาดิไป
ไปแล้วไปแล้วไปแล้วหิวด้วย
การเหนื่อยแบบเนี้ย
<laughs> เสร็จละ มาแล้วมาแล้วเด็กคนนี้โดนแน่โดนแน่ เฮ้ยไม่น่ารอดเลย รอดอีกแล้ว เฮ้ยคนสุดท้ายก็รอด เฮ้ย เอ้า ผิดคนสวยแล้วเราหนีดีกว่า
คุณป้าครับเป็นอะไรครับ
แม่เป็นไรครับ คุณป้าครับเป็นไรครับ
ไปเดี๋ยวผมพาไปบ้านครับไปทำแผลครับ
ครับ ครับไปทำแผลก่อนนะครับ
แม่ครับเป็นไงบ้างครับ
เจ็บนะลูก
ครับ คุณป้าไม่เป็นอะไรก็ดีแล้วครับ
โชคดีนะครับที่เจ็บแค่นี้
งั้นเดี๋ยวพวกผมไปดูก่อนนะครับว่าเกิดอะไรขึ้น
ครับเผื่อเราจะได้เจอว่าเกิดจากอะไร ไปพวกเราไปที่เกิดเหตุกัน
ไป
บูมมิวสิก บูมนี่ไงเปลือกกล้วยที่แม่นายล้ม
ก็เปลือกกล้วยธรรมดานี่
ใช่ ต้นน้ำจะสงสัยอะไร
ก็ขอให้มันเป็นอย่างนั้นแล้วกันเนาะ ไปกินขนมกันดีกว่า
ไป
มา เนี่ย เราจะเล่นอะไรกันต่อดีเนี่ยฮะ
แล้วว่าพักกันเถอะเหนื่อยแล้ว
อ่ะพักก่อนก็ได้ เฮ้ย นั่นตะลุงหัวหยองนี่
เฮ้ย จริงด้วย
ถือกล้วยด้วย ก็แค่คนถือกล้วย
นั่นสิ
เอ๊ะแต่บูม นายไม่คิดว่ามันแปลกไปหน่อยเหรอ ที่เมื่อวานอ่ะแม่นายลื่นเปลือกกล้วยล้ม
แปลกอะไร
วันนี้ก็จะไม่พลาดเหมือนเมื่อวานแล้ว <laughs> ปฏิบัติการกล้วยกล้วย
เหนื่อยแล้ว
ใช่
ไปเราไปกินขนมกันดีกว่า
<laughs> เสร็จละ
เอาดิ
เอาดิไป
ไปแล้วไปแล้วไปแล้วหิวด้วย
การเหนื่อยแบบเนี้ย
เอ๊ะ เด็กสามคนหายไปไหนแล้ววะ ทำไมไม่เดินเหยียบกล้วยที่เราวางไว้ ไปไหนแล้วนะ
หาพวกเราอยู่เหรอครับ คุณลุงกำลังหาพวกเราอยู่เหรอครับ
ที่แม่ผมล้มเพราะเปลือกกล้วยของลุงใช่ไหมครับ
อย่างนี้ต้องจัดแล้วพวกเรา
แย่แล้วแผนแตก แผนดีกว่าเราไอ้พวกเด็กแมว
คุณลุงเอาเปลือกกล้วยของลุงไปด้วยครับอย่าลืมนะครับ
เฮ้ยดี เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย อ้อ อ้อ อ้อ
ให้ทุกแก่ท่าน
ทุกนั้นถึงตัว
สมน้ำหน้า
ไปบูมกลับบ้านไปกินขนมและอย่าลืมรายงานคุณป้าด้วยนะ
ว่าพวกเราจับโจรได้แล้ว
ไปไปเร็วไปเร็ว
ไปกันเพื่อน
ก็ เปลือกกล้วยธรรมดานี่
เปลือกกล้วยนะไม่ใช่ปวก
เปลือก
เปลือกกล้วยโอเค
ก็เปลือกกล้วยธรรมดานี่
เฮ้ยเอาพริกโรตีกเอา
เบื้องหลัง
พริกโรตี
เบื้องหลัง
เอามาเขาที่
ป้าบุ๋มกลับบ้านไปกินขนมกันเถอะแล้วก็ต้องรายงานเรื่องนี้ให้คุณป้าด้วย
แล้วจะบอกว่าเราจะ
ฮัลโหลล่ะ ฮัลโหลล่ะ
เราจัดการคนร้ายได้แล้ว ต่อ
เบื้องหลังเบื้องหลังเบื้องหลัง